ครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ อันนี้ อันนี้เราอยู่กับบ้านไหนกันครับ ลุง
ดงพลองนะครับ
บ้านดงพองดงพอง อยู่บ้านดงพองเนาะวันนี้เรามาดูอะไรกันเนาะมันโหงแผลบแผลบแผลบเลยเนี่ย
ค่ะ มาดูน้ำค่ะ เห็นน้ำไหล
มันมันมาตั้งแต่เมื่อไรครับบ้านเอง
มาประมาณ
จักวันละ
มาสาม
ได้
เนาะสามสองวัน
สองวันเนี่ย
สองวันแล้วเนาะ
ครับ
แต่นี่มา แต่ก่อนมันมันหงแผลบแผลบตรงนี้ไหมเหมือนหรือมันต่ำกว่านี้หลาย
มันไม่มีนะครับ
มันเป็น
เพราะว่ามันเพิ่งลอกไง
เพิ่งลอก
ลอกใหม่
อ๋อไม่ไม่มีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วค่ะ มันแห้ง
มันแห้งเลย
มันแห้งเลย
ถ้านี่พอมาก็
ลอก
เต็มปอลอเลยเนี่ย
เต็มเลยเพราะเขาเขาลอกไว้แล้วค่ะเขาลอกคลองไว้แล้ว
สองสามวันเนี่ยเนี่ย อ๋อ อ่า
โครงการของอบตเนาะอบตก็ให้งบมา
อ๋อ อ๋อ
อ่างบนั้น
ที่นี่เรา
ลอกคลอง
ที่นี่เราก็ ตอนนี้น้ำก็จะผันไปไปเส้นไหนด้วยครับ
สบายเลย
ไปลุ่มเขาครับ
ไปลุ่มเขา
เขาลง
ไปเข้าธรรมศาสตร์
ใน ลงตลาดธรรมศาสตร์ตลาดธรรมศาสตร์ลงตลาด
ลุ่มเขาธรรมศาสตร์ ตอนนี้ก็ทยอยไปแล้วเนาะแต่คงอาจจะยังไม่ถึงมั้งหรือไง
ยังนอนหน่อยมันต้องผ่านนาไปด้วย
ครับอย่างอย่าง
ต้องผ่านนาหลาย
ต้องมีนาไป
ๆให้มันหงกันเนาะ
ต้องผ่านนาอีกหลายที่ ต้องลงนาก่อนนึงค่อย
ลงนาก็จะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ไปเสร็จแล้ว เหลือนาเนาะ ต้องเหลือนา
ครับ นี่ก็
เออ
มาแวะ
ดีใจเห็นเขาบอกว่ามีน้ำเลยมาดูว่ามีเห็นกับตาว่ามีจริง
โอเคครับ เดี๋ยวเรายังไงขออนุญาตไปชื่นชมน้ำหนะครับ
ๆค่ะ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 ดีค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เราก็มาดูน้ำท่ากันครับ นี่น้ำก็เอ่อน้ำไหลครับเนี่ย
จานแท็กไปด้วยก็ได้
ครับ <laughs> ครับก็ครูลำเพยนะครับอันนี้เรามาดูน้ำเต็มนะครับ น้ำที่ตรงคลองครับ เป็นอ่างกักน้ำประปานะครับ อันนี้ก็จะมีเหมืองข้างๆครับ ไปไปนาไปเขานะครับ เราก็จะลาดไปลุ่มเขานะครับ แต่ทั้งนี้เป็นที่ทำประปาของของของตำบลเอ่อของบ้านดงพองนะครับ ครับ อันนี้บ้านดงพองครับอันนี้ก็น้ำหงเต็มนะครับ สามารถจะผันไปทำอะไรก็ได้ แต่ตรงนี้เขาจะกักน้ำไว้ทำประปานะครับ ก็มา น้ำมาเมื่อไรครับ ท่านสวัสดีครับทักทาย มาวันไหนเนาะน้ำมา
เห็นชาวบ้านมาวันสองวันเลยนะครับ
นี่เราก็มา เออ
แต่บ้านโนนสูงไม่ท่วมแล้วมั้งคะเนาะ
อันนี้ อืมตุ้มตัว <laughs> อันนี้เราอยู่กับครู
ไม่แน่ใจเนอะ
คุณครูเอ็มเนาะ
ครับผม
ครับ
ครูแอน
ครับครูแอนครับ อยู่ฟีธานีครับ เอ้ยอยู่อยู่พิทักษ์ <laughs>
น้อย
เออลอง
ไงไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็มาหา อืม โอเคครับ ขอบคุณครับ น้ำท่าบ้านเรา
น้ำมากทีเดียวเพราะว่าน้ำดินกัด
ครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับ ครับก็วันนี้มาเยี่ยมชมน้ำฝายน้ำกำลังมาครับ บ้านเมืองทองเรา ครับครับ.